สวัสดีครับผมช่างเอ๋นะครับรู้ใจช่างรู้ใจคุณนะครับวันนี้ ผม ได้เดินทางมาที่จังหวัด ร้อยเอ็ดนะครับวันนี้มาไกลมากเลยนะครับก็ วันนี้ขออนุญาตนำเสนอนิดนึงว่าเดี๋ยวจะเดินทางนำเครื่องปั่นไฟนะครับไปมอบให้กับลูกค้านะครับที่ จังหวัดร้อยเอ็ด ที่อะไรนะเกษตรพิสัยน่าจะเป็นเกษตรพิสัยนะครับ วันนี้จะไปทดลองหน้างานด้วยเกี่ยวกับเรื่องเครื่องเสียงนะครับก็เป็นรถแห่ครับเป็นรถแห่นะครับ รถแห่นะครับไม่ใช่รถแห่รถแห่นะครับ รถแห่ก็ ลำโพง น่าจะ18นิ้วหรืออะไรเนี่ยแหละเดี๋ยวเราไปดูกันหน้างานอีกทีหนึ่งเพราะว่าผมได้รายละเอียดไม่ครบแต่ว่าได้นำเครื่อง8กิโลนะครับ8กิโลนะครับหรือ 8.5 นี่ครับแม็กสูงสุดก็เป็นยี่ห้อ Power Hot นะครับอยู่หลังรถนะครับเหลืองๆนะฮะเห็นว่าวิบวับวิบวับเหมือนกันนะฮะข้างหลังนะฮะ ก็เดี๋ยวดูเอานะครับว่าจะใช้งานได้ไหมเดี๋ยวไปลองของจริงเลยวันนี้เล่นไปถึงหน้าบ้านลูกค้าเลยเพราะว่า วันนี้ก็อยากจะมา เป็นเขาเรียกว่า มานำเสนอบริการใหม่ให้กับทุกท่านนะครับให้รู้นิดนึงนะครับว่าเรามีบริการส่งถึงหน้าร้านด้วย เอ้ยขอโทษทีถึงหน้าบ้านนะไม่ใช่หน้าร้านนะครับ ถึงหน้าบ้านท่านทุกท่านแล้วก็สอนวิธีการใช้งานด้วยนะครับ ก็มีเครื่องยนต์เป็น ปั่นไฟนะเป็นเบนซินดีเซลอะไรเงี้ยหรือเครื่องยนต์อะไรนะครับหรืออุปกรณ์อื่นๆเนี่ยเราส่งให้นะครับ แต่เขามีบริการตัวนี้อาจจะมีค่าบริการ พิเศษนิดนึงนะครับก็เดี๋ยวติดต่อทางแอดมินได้เลยว่าจะต้องเสียค่าบริการที่จะต้องมาส่งเองเท่าไหร่แต่ก็ถ้าท่านใด รู้การใช้งานแล้วก็สะดวกยังไงก็สามารถที่จะ ให้ผมส่งทางขนส่งนะครับแล้วก็ส่ง ดูรูปทางคลิปส่งทางคลิปให้ก็น่าจะใช้งานเป็นนะครับแต่ว่าบางท่านเนี่ยอยากเห็นของจริงอยากลองของจริงผมก็จัดการให้ซึ่ง บริการนี้ผม ด้วยใจเลยแล้วก็ใจล้วนๆเลยนะครับ เครื่องเรื่องน้ำมันไม่ต้องพูดถึงนะกำไรไม่ต้องพูดถึง มันหมดไปกับความ มัน การเดินทางไปหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับแล้วมาเจอกันนะครับ อีกสักหน้า ประมาณสัก90โลครับนะก็ได้จะถึงละนะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับ สวัสดีครับ ก็มาถึงกันแล้วนะครับ บ้านเกษตรวิสัย ผมจะพานะครับ ชมนะครับของบ้านลูกค้านะครับ เป็นเขามีเครื่องเสียงแบบนี้นะครับ แล้วก็ผมก็เตรียมไว้แล้ว ตัวนี้8กิโลนะครับ เป็นตัว8กิโล นะครับ สำหรับตัวนี้นะครับ ก็เป็นตัว8กิโลนะครับ รุ่น 8500E นะครับ ก็ 1 2 3นะครับ3ปลั๊กนะครับ ผมก็ทำ เตรียมไว้ให้ลูกค้า1ปลั๊กนะครับ แล้วก็ทำสายไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ดูจากรอบๆนะครับ ก็เดี๋ยวเราลองเทสกันดูว่าได้หรือเปล่านะครับ อันนี้ผมก็ นะครับ ใส่ล้อไว้เรียบร้อยเลย แล้วก็เทสเครื่องให้เรียบร้อยเลย เดี๋ยวลอง เทสเครื่องดูก่อน ไม่รู้ได้เปล่า นะครับลองเทสเครื่องดูก่อน มาคนเดียวได้วันนี้ นะครับ อันนี้ผมใส่น้ำมันเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมเปิดโช้คดู แล้วก็สตาร์ทดูนะครับ นะ อันนี้ครับเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ เครื่องติดเรียบร้อยน้ำมันเครื่องผมใส่อะไรเรียบร้อยหมดละก็เดี๋ยวรอ ใส่กับเครื่องเสียงอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าได้หรือเปล่าเดี๋ยวต้องดูด้วยว่าเจ้าของเขา จะ ลองเทสเลยดูดีไหมนะครับ สำหรับตัวนี้นะครับ ดอกลำโพงชุด8นิ้วนะครับ4ดอกตัวนี้เบส4ดอก ทั้งหมดเสียงกลางอยู่ข้างบนนะครับ อันนี้ก็เป็น1 2 3 4นะครับก็คุยกับ ลูกค้าเรียบร้อย อันนี้ก็จะเป็นชุด preamp นะครับ power amp น่าจะเป็นคาราโอเกะแล้วก็ ร้องเพลงทั่วไปนะครับ ขอถ่ายหน่อยนะ ต้องเบอร์หน้าปะเนี่ย <laughs> เห็นเบอร์หน้าแล้วตลก อ๋อไว้รับงาน โอเคครับผม ส่งให้กับลูกค้าเรียบร้อยนะครับ ที่เกษตรพิสัยเป็นไงครับวันนี้
ครับ ก็ใช้ได้ครับผมใช้ได้นะใช้ได้
ใช้ได้นะ ถือว่าเอาไปออกงานได้สบายนะ
ครับ
โอเคครับก็ต้องขอขอบคุณมากครับสำหรับพี่อะไรนะ
พี่ณัฐนัยก็ได้ครับ
พี่ณัฐนัยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับครับ ครับสวัสดีครับ
ครับ ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับการ ส่งงานนะครับวันนี้ก็ถึงมูลค่าไม่เยอะแต่เราก็ภูมิใจที่จะ ส่ง งานแล้วก็ส่ง ของดีๆมีคุณภาพแล้วก็ยินดีที่ แนะนำและทำการสอนให้กับลูกค้าก็ถือว่าใช้เวลาเยอะเหมือนกันนะครับในการ สอนการใช้งานแล้วก็ปรึกษาหน้างานแล้วก็เทสหน้างานเอาให้ชัดๆจะๆเลยนะครับ ก็ขอบคุณมากครับสำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าอีกทีหนึ่งนะครับ บ๊ายบายครับทุกท่านสวัสดีครับ